เกร็ดความรู้ประเทศบรูไน ชุดประจำชาติของบรูไนนะจ๊ะ ชุดผู้ชายเราจะเรียกว่า บาจูนาลายูคล้ายกับชุดประจำชาติของผู้ชายมาเลเซีย เป็นเสื้อแขนยาวคอตั้ง สวมกางเกงขายาว มีผ้าสโลงพันรอบเอว สวมหมวกกำมะหยี่สีดำ ผู้หญิงเนี่ยเขาจะสวมเสื้อแขนยาว เสื้อกัดกระโปรงเป็นผ้าผืนเดียวกัน กระโปรงยาวคลุมข้อเท้ามีท่าคลุมศีรษะ การทักทายเขาจะทักทายโดยการจับมือกันทั้งสองข้างเรียกว่าสราน เป็นการทักทายของศาสนาอิสลามยกเว้นผู้ชายกับผู้หญิงที่ไม่ควรสัมผัสมือกัน สัตว์ประจำชาติ ได้แก่ เสือโคร่ง เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเสือลายทาดกลอน เพราะนี่ลายสีดำทาดไปทั่วตัว เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ออกหากินตอนกลางคืนเคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วนี่ ประเพณีและวัฒนธรรมที่สำคัญของบรูไน ส่วนใหญ่ จะเป็นประเพณีที่เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามอย่างเช่นวันตรุษอีด เป็นวันสิ้นสุดการถือศีลอด ชาวมุสลิมเขาก็จะแต่งกายสะอาดเรียบร้อยมีการทำพิธีทางศาสนาแล้วก็เลี้ยงฉลองกันอย่างสนุกสนาน ส่วนศิลปะการแสดงของบรูไนที่มีชื่อเสียงก็คือ อาดุกอาดุก เป็นระบำพื้นเมืองที่นิยมแสดงในเทศกาลวันหยุดทั่วไป โดยเฉพาะช่วงสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว